มาสุ่มดวงดูฟุตบอลไทยลีกในทุกลีกกันดีกว่า EP ที่ 3 แล้ว แล้ววันนี้พวกเราจะบุกไปถึงสนามเหมือนเดิมไม่ว่าจะใกล้หรือไกล แต่วันนี้จะเป็นสนามไหนใกล้บ้านเพื่อนๆหรือเปล่า แต่บอกเลยว่าผมเพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีลีกนี้อยู่ในประเทศของเราด้วย และที่สำคัญผมได้เจอกับเทคโนโลยีระดับโลกที่แบบทีมระดับโลกเขาใช้กันเลย จะเป็นทีมไหนในประเทศไทยไปดูกัน มาหมุนล้อกัน
เฮียไปไหนดีวันนี้
กับการสุ่มดูฟุตบอลของเราในวันนี้
มีคนใหม่มาด้วยดูสิ
ฮะ
คนใหม่แต่หน้าเดิม
พี่แว่นไงพี่แว่น
พี่แว่น แก๊งเรามา ที่ไหน
ขอไม่ไกลเหมือนครั้งที่แล้วขี้เกียจนั่งรถเพื่อนพี่แว่น
อะไรวะ
น้องบัว True
พี่แว่น
ทูแบงคอก
Bangkok
ถูแบง คอก
True Bangkok อะไรวะ
โอ้ย U23ด้วยเขามีด้วยเหรอพี่
ฮะ U23 คืออะไรอ่ะ
เขามีเหรอเฮียไม่รู้อ่ะอยู่23เขามีเหรอ
เขามีเหรอ
เดี๋ยวผมขอ search ก่อน มันมีแข่งจริงเหรอวะ เราเข้าเว็บไซต์ Official ของไทยลีกเลยอ๋อนี่เว็บไทยลีกมันมีหมดบอกหมดเลย จะมีบอกหมดว่าไทยลีก1เมืองไทยลีกไทยลีก3ช้าง FA รีโวนี่ PEA
เฮ้ยมีจริงด้วย
U23 วันพุธอุ้ยดีนะเราไม่ได้ชลบุรี
ชลบุรี ทำไมอ่ะ
เราไปไกลดีจาน
เอาไปไกลอ๋อ
ไอ้ดิ
เออไปไกล
ครั้งที่แล้วเกือบ
อุ้ยดีนะเราไม่ได้ไปหนองบัวอีกดอกนึง
เออ
ดีนะไม่ได้ไปหนองบัวอีกดอกนึง
เฮ้ยเขามี U23หมดเลยนะ
หุยเจอ
มันมี
นี่ไง
บุรีรัมย์เหรอ
เฮ้ย
เชดทูแบงคอกอาทูสเตเดียมธรรมศาสตร์สนามธรรมศาสตร์
ที่ไหนพี่
โหเขามีบอกหมดเลยนะเนี่ย
อ๋อโอเคนี่มันเป็นลีกอะไรวะเดี๋ยวเราค่อยหาข้อมูลกันในรถแล้วกัน
อ่า
โอเค
อันนี้ผมก็เรื่องใหม่ของผมเหมือนกันผมไม่รู้ว่ามี U23 อยู่ด้วยแต่ก็ถือว่าดีที่เราได้เปิดโลกพร้อมไหมเฮีย
โอ้โหตกลงเรียกเฮียหรือพี่แว่น
ไอแว่น
ลามปาม
พี่แว่นพร้อมไหม
โอ้โหพร้อม
ไป
พร้อมเลย
ลุย ไปสนามธรรมศาสตร์กันดีกว่า โอ้ยเอาแย้วระหว่างทางเจอสิ่งที่คาดคิดไว้อีกแล้วนะคือรถติดแล้วดูดิเขาแบบขับรถลุยน้ำกันน่ะ
รังสิตขึ้นชื่ออยู่แล้วพี่
โอ้ยมีกลิ่นด้วยอ่ะบอส
เฮ้ยรังสิตมันท่วมอย่างนี้เลยเหรอวะ
ใช่พี่
มันท่วมเป็นปกติเหรอ
เป็นปกติฝนตกนิดเดียวก็ท่วมแล้ว
โอ้โห กว่าที่เราจะเดินทางไปที่สนามในวันที่ฝนตกเนี่ยต้องเผื่อเวลาจริงๆนะอันนี้ผมบอกเลยตอนนี้ผมกำลังดูรายชื่อนักฟุตบอลที่แข่งในวันนี้ ของ True Bangkok โหเอาตรงๆผมต้องขอโทษเลยที่แบบยังไม่รู้จักใครแต่เดี๋ยวผมจะไปทำความรู้จักในวันนี้แล้วผมจะดูว่าผมชอบสไตล์การเล่นของคนไหนแล้วเดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนๆให้รู้แล้วกันว่าผมชอบคนไหนแต่บุรีรัมย์ลีออนพิชเจมส์นี่โอ้จะบอกว่าวันนี้ปันใจเชียร์บุรีรัมย์ก็ ไม่ผิดนะ ต้องขออนุญาตแล้วกันถึงแม้ว่าแบบจะเป็นทีมในบ้านคือ
เยือน
True Bangkok แต่ว่าเราเคยร่วมถ่ายคอนเทนต์ด้วยกันมาครับพี่เจมส์แล้วก็ธนกิจโชติเมืองปัก เดินเหนือของผมอันนี้ผมบอกเลยอนาคตประเทศไทยส่วนตัวผมนะคนนี้ผมให้อนาคตประเทศไทยเลยธนกิจโชติเมืองปักจำชื่อนี้ไว้ให้ดีส่วนตัวผมชอบเขามากเคยไปดูเขาที่ แมตช์เจอชลบุรีที่เขายิงไงปั่นจาก มุมนึงเข้าอีกมุมนึง
อ๋อคนนั้นน่ะเหรอ
ไอหนุ่มน้อยคนนั้นอายุ 17-18 เอง
เฮ้ยแต่ยิงสวยมากเลยนะรุ่นนั้นน่ะ
ยิงสวยมากยิงสวยมากนั่นแหละ คนนั้นธนกิจโชติเมืองปักเดี๋ยวรอดูอีก8 นาทีครับอีก8 นาทีเราจะถึงสนามเจอที่สนาม ต้มความแกล่ง
ถ่ายแล้วนะพี่
นี่ธรรมศาสตร์ครับผมธรรมศาสตร์ for people เป็นสนามของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็เป็นอีกสนามหนึ่งที่มีอัฒจันทร์รอบด้านแต่ว่าเป็นอัฒจันทร์ที่มีแบบลู่วิ่งด้วย
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเคยจัดเอเชียนเกมด้วยนะ
เฮ้ย
สนามใหญ่พี่สนามดีเลยอะ
ธรรมศาสตร์เนี่ยเคยจัดเอเชียนเกมทั้งพิธีเปิดพิธีปิดอะไรเงี้ย ถ้าพี่จำไม่ผิดนะจัดพิธีปิดแหละแน่ๆ
เคยเห็นในเน็ตพี่มันเป็นสนามใหญ่นะ
ใช่สนามใหญ่
แล้วบอลเตะกันบ่อยมากสนามเนี้ย
สโมสรเก่าพี่ลีซอไงทรูแบงคอก
อ่าใช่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 
แต่ว่าวันนี้เรามาเชียร์แบบ
อยู่ 23
U23 ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแต่อยากดูว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงเอามาสุ่มดูบรรยากาศในมหาลัยตอนนี้ก็ค่อนข้างแบบเหมือนมหาลัยเลิกอ่ะเขาซ้อมลีดไปดูลีดปะล่ะ
ใช่เขาเลิกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ถือว่าดีนะ
ถ้าเขมอยู่ที่เนี่ยเขมจะดูไหม
ดู เพราะผมชอบบอลอยู่แล้ว
จริงเหรอ
จริงแล้วผมเหมือนได้ยินข่าวว่าแบบนักศึกษาที่เนี่ยแบบมาดูบอลเนี้ยได้แบบลดราคาด้วยเขาก็สนับสนุนให้เด็กมาดูกันอะไรเงี้ย
วิ่ง
เขาเลยลดราคาให้
อ๋อลดราคาให้กับนักศึกษา
ใช่ครับพี่
เหมือนมอเกษตรปะเฮ้ยน่าไปมอเกษตรเหมือนกันนะ
ไง
ทีมพี่บอลทีมพี่โตโน่แต่
ใช่ใช่ใช่แต่มันอยู่ที่ดวงไงพี่
มันอยู่ที่ดวงทุกอย่างมันอยู่ที่ดวงจริง
แต่สักวันหนึ่งเราคงได้พบกันครับ
เฮ้ยเอางี้อยากดูทีมเหย้าหรือทีมเยือนกูอยากดูทีมเยือน
อ่ะผมอยากดูทีม
กูอยากเยือนนะ
ใช่ผมอยากดูทีมเยือน
ไปเยือน
เฮ้ยคนดูเยอะนะ เฮ้ยคนมาดูเยอะอยู่นะบุรีรัมย์ว่าบุรีรัมย์
ว่ะ เฮ้ยอันนี้ดีนะไม่เสียค่าเข้าด้วยไม่ต้องซื้อตั๋ว
เฮ้ย ใช่เหรอ
เข้าดูฟรีได้เลย
หรือว่ามันเป็นบอล
ว่ะ
U23หรอหรือมันเป็น
เป็นเพราะU23อันนี้เป็นรถของบุรีรัมย์ครับอย่าไปดูวะ
เออไปดิ
อย่าไปดูเดี๋ยวพาไปดู สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่พาไปดู รถบุรีรัมย์ครับ นี่นักบอลบุรีรัมย์นั่งรถบัสมา โอ้โหแม่งอัดทึบทั้งลำอ่ะ
แต่ข้างในเห็นข้างนอก
ข้างในเห็นข้างนอกแต่ข้างนอกไม่เห็นข้างในไปดูดิ
ได้เหรอ
เฮ้ยมาดูดูดู ดู โอ้เขาเป็นห้องเว้ยเขาเป็นห้องเขาแบบปิดความเป็นส่วนตัวนะนี่ครับเขาปิดความเป็นส่วนตัวเว้ยเขาไม่ให้แบบแฟนคลับดูอะไรอย่างงี้
เออ อ๋อเหมือนรถทัวร์ไงพี่
มัน private กว่ารถทัวร์
อ๋อ
ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดาของนักฟุตบอลแบบระดับที่แบบเป็นมืออาชีพจริงๆอันนี้แบบโหต้องยอมรับ
นักฟุตบอลระดับ เออ เออ ปลอดภัยด้วยนะ
เขาเก็บรายละเอียดดี
นี่ไงลงไปเอากอง
มาครับเฮ้ยพี่เขามีกองด้วย
อืม
นี่น่าจะฝั่ง hardcore กองเชียร์
อืม
เดี๋ยวเราไปรอดูกันโอ้ในระดับบอลU23ก็แบบมีความเดือดอยู่นะ เล่นไป อันนี้มีความเดือดอยู่นะผมไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยสนามสวยมากพี่ผมครั้งแรกนะเนี่ย
ครั้งแรกเลยเหรอเหมือน feel ราชมังปะ
เออ เออคล้าย
เหมือน feel ราชมังนะ อ๋อกองเชียร์บุรีรัมย์อยู่นู่น
ๆเออ
เฮ้ย ดูฝั่งกองเชียร์
เออ
บุรีรัมย์เนี่ย
เออ
อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูฝั่งกองเชียร์ True Bangkok
เออ
True Bangkok อยู่นี่นี่สวัสดีครับสวัสดีครับ ฮะ
เขาชวนนั่ง
เดี๋ยวไปดูบุรีรัมย์ โอ้ยโอ้ย โดนเรามาแล้ว นี่แหละโซนเชียร์บุรีรัมย์เรา ใช่ไหมครับพี่โซนเชียร์บุรีรัมย์อย่างนี้นะ โอเค
อ๋อ
นี่น้องเหนือน้องเหนือน้องเหนือลง
เบอร์อะไรพี่
44
เบอร์ 44อะพี่
เออ
เอ้ย ธนกิจโชติมันตัดตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ในบรรยากาศของ กองเชียร์ฟุตบอลU23เขาก็มีการเก็บภาพบันทึกภาพเหมือนกันนะ
อืม
ตรงกลางสนามน่าจะเป็นการบันทึกภาพเพื่อแบบ scout เดี๋ยวครึ่งแรกเราจะดูที่ทางฝั่งบุรีรัมย์
อืม
ทีมเยือนก่อนเอาแบบเอา feel ก่อนแล้วเดี๋ยวครึ่งหลังเราค่อยไปทางฝั่ง คือข้อดีของเวลากองเชียร์น้อยๆข้อดีอย่างคืออะไรรู้ป่ะเวลาแบบ เป๊ะกันปะกันมันได้ยินเสียง
ได้ยินเสียง ในสนามนะ
ทั้งสนามแบบมันลั่นแบบเปียๆเหมือนดูมวยอ่ะ
เออ
พี่เอาจริงคนแบบบ้านใกล้เรือนเคียงหรือว่าใครที่อยู่หอแถวๆเนี้ยมาดูกีฬามาเชียร์มาอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเข้าฟรีด้วยแบบไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย
เออใช่ แบบ
มาดูกีฬากัน
อันนี้ก็เป็นเก็บแต้มเหมือนลีกแล้วพี่
เป็นแค่เหมือนลีกเลยเป็นลีกแบบสำหรับU23
เอาเหมือนต่างประเทศนี่
U23 ทีมสำรองอ่ะ
อ่า
ให้แบบนักเตะชุดใหญ่ที่อยู่ทีมสำรองได้มีโอกาสแสดงฝีเท้าได้แบบเคาะสนิมได้แบบ
อ่า เออเพื่อที่จะขึ้นไป
ใช่ใช่แต่แบบบรรยากาศมันรู้สึกแบบใกล้ชิด ในความรู้สึกผมนะบรรยากาศมันรู้สึกใกล้ชิดกว่า
ใกล้ชิด
ไทยลีกแต่ว่าในคุณภาพอะคือไทยลีกเลย
อืม ไม่ต่างไม่ต่าง
เลยนะทั้งแบบของทุกอย่างอะไรทุกอย่าง คือทางฝั่ง True Bangkok อ่ะก็จะมีกองเชียร์มาด้วยมีกองมีอะไรต่างๆเดี๋ยวเราพาไปดูในตอนครึ่งหลังจากบรรยากาศและความคุ้มค่าเท่าที่ผมเห็นนะผมให้10ผมให้10เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาให้เข้าฟรี
เออ
ยังไม่รู้พี่เดี๋ยว
ใครยิงวะ นี่ด้วยใครยิงวะ
เบอร์ 90เบอร์
ไม่รู้
มีปะ
เครื่องนั้นปะเฮ้ยไปถามเครื่องนั้นดีกว่าว่าคือเครื่องอะไร ขอโทษนะครับ อันนี้มันคือเครื่องอะไรครับ
อ๋อกล้องครับเป็นกล้องบันทึกเทป
เป็นกล้องแบบเห็น
ใช่ครับ
เห็นการเคลื่อนที่ของนักฟุตบอลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อุ้ย
ก็มันก็จะ detect ตามบอลเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมี stat ตอนจบเราก็จะได้ stat ออกมา
ว่าแบบนักฟุตบอลแต่ละคนวิ่งเป็นยังไงแนวทางการวิ่งอะไรต่างๆอะไรใช่ไหม
ใช่จะเห็น heat map จะเห็น เคลื่อนที่จะเห็นเขาเล่นกับใครบ้างใครเสียบอล action แต่ละคนเป็นยังไงบ้างเราก็จะลงให้เด็กดูว่าเขาเสียบอลเป็นยังไงบ้าง
เพื่อให้เขาได้ไปพัฒนาต่อได้
ใช่ครับทีมก็ทางโค้ชก็จะ feedback ด้วยแล้วก็เด็กเขาจะได้ไปตรวจสอบตัวเขาเองด้วยว่าเขาเสียบอลตรงไหนบ้างเหมือนเด็กได้การบ้านนะครับแล้วเราไปคุยกัน ก็จะง่ายขึ้น
อ๋อ อุ้ยเทคโนโลยีที่แบบ
ล้ำมาก
โคตรล้ำ เออว่ะในทางฟุตบอลคือแบบมันโอ้โหมันพัฒนาไปไกลมาก
มันก็ คือเราเป็นโค้ชเรารู้อย่างเดียวไม่ได้ครับ
ครับ
เราต้องให้น้องรู้ด้วย แล้วก็เข้าใจ concept ส่วนเราก็มี GPS อยู่แล้วก็มา compare กันข้อมูลทุกอย่างคือถ้าเด็กอยู่ในสนามแล้ว โค้ชรู้หมดเลยโค้ชและทีมงานรู้หมดเลย
อันนี้เราต้องติดเครื่องมือไว้ที่ตัวนักฟุตบอลด้วยไหมครับ
GPS มีติดครับแต่กล้องเนี่ยเขาจะมีประมวล AI detect ตามบอลเลยนะพี่ไม่ต้อง pan เลยมันก็จะตามก็อยู่เลยแล้วพี่ก็อัปโหลดลง
track เป็นแต่ละคนไปเลยใช่ไหมครับ
track ตามบอลเลยครับ แต่ shape อาจจะไม่สวยเท่าถ่ายทอดสดแต่เด็กมันก็จะเห็น shape
แต่เห็นแล้วก็เข้าใจสามารถแบบไปเรียนรู้และเข้าใจได้
ครับ
โอ้โหโคตรเจ๋ง เฮ้ยคนล้ำ
ล้ำจริง
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ยินดีครับยินดีครับผมครับ
เครื่องเทพ
เครื่องเทพ
ซึ่งอันนี้ชุดใหญ่ก็มีเหมือนกันไหมครับ
ใช่ครับชุดใหญ่ครับ ใหญ่ชุดใหญ่ เราก็จะทำ real time ให้เด็กอันนี้ก็จะไปทำให้พักครึ่งดูว่าอะไรขึ้นในสนาม
ว่าต้องวิ่งยังไงต้องอะไรยังไง
สู้เข้ามาแบบไหน อะไรที่ต่างประเทศมีบุรีรัมย์ก็พยายามจะเอามาใช้ครับ
สุดยอดครับ เป็น ระบบมืออาชีพสุดๆ
จริง
สุดจริง
สุดจริง
นี่แหละครับมาช่วยกันสนับสนุนฟุตบอลไทยเรา ว้าว เจ๋งเจ๋งเจ๋ง คนนี้คืออีกคนหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าเป็น wonderkid เมืองไทยอีกคนหนึ่งเสกสรรเบอร์ 95 เสกสรรลาตี
ไม่มา
ไม่ได้มาไม่ได้มานี่ คนนี้ไปติดตามกันไปติดตามกัน เด็กบุรีรัมย์เด็กบุรีรัมย์น้องก๊อฟน้องก๊อฟ เดือดเดือดเดือดมาแน่นอนสรีระดีหุ่นดี
ช่วงแบบดี
ใช่ใช่นี่ไปติดตามกันไว้
เอ้ย โอ้ยดีนะล้ำหน้าไม่งั้นโดนตีเสมอแล้วพี่ โอ้โห ถ้าฟรีคิกเท้าซ้ายนี่พี่นึกถึงใคร
ฟรีคิกเท้าซ้ายอาทิตย์สุนทรพิษ รู้จักปะ
ไม่ทันไม่น่าทัน
อันนั้นนักเตะไทยถ้าเป็นต่างประเทศก็ต้องเป็นโรเบโตคาร์ลอสอะ
ซ้ายนะ
ไม่เข้าไม่เข้า โอ้อิจฉาคนธรรมศาสตร์มีบอลดูทั้งแบบสุดสัปดาห์และกลางสัปดาห์ธรรมศาสตร์มี3
ทีมในไทยลีกอะ
มี True Bangkok True U23 แล้วก็แบบมีโดมอะ
โดมยูไนเต็ดมั้งถ้าผมจำไม่ผิด
ถ้าจำไม่ผิดนะชื่ออะไรสักอย่าง
โอ้ย
แต่เกมมาช้ากว่าหนองบัวพิษนะ
ช้าช้าช้ากว่าไทยลีกเลย
หมดเวลาการในครึ่งเวลาแรก True Bangkok United ตามหลัง Buriram United 0-1
ไปถ่ายน้องเหนือใกล้ไปถ่ายน้องเหนือใกล้ ดูดิเห็นหน้าใครปะเห็นหน้าใครปะ เหนือเหนือเหนือ เหนือเหนือเหนือ เฮ้ยชอบว่ะชอบสนามนี้ว่ะ
จริงผมยังชอบเลย
มันมีความเป็นแบบราชมังแบบฉบับมินิอ่ะ ใช่ปะ
ใช่ใช่
ใครที่อยากมาดูฟุตบอลมาที่นี่ได้ feel ชิวๆแต่ต้องเผื่อเวลารถติดตอนฝนตกหน่อย
รถติดน้ำท่วม
น้ำท่วม
ไปไหน
ฝั่งทีมเยือนเอ้ยฝั่งทีมเหย้า
เอาจริงๆเอาจริงๆเรากลับมาไม่ได้นะ ทำไมพี่พูดแบบนี้
เรากลับมาไม่ได้นะอ๋อดูทีมใหญ่อ๋อแต่นี้เขามาแข่ง เฮ้ยออกดิชื่ออะไรครับ
ชื่อโมจิ
โมจิแจกวาร์ปหน่อยไปเปิดเลยเปิดเลย
ไม่ออกเลยทำไมกัน
ไปดูบุรีรัมย์ทุกแมตช์ไหมครับ
เกือบทุกแมตช์
ถ้าใครไปดูบุรีรัมย์ไม่ได้เจอโมจิแน่นอน
ทุกที่เลยนะ
ทุกที่ทั้งแบบไปเยือนไปอะไรอย่างงี้ก็ไปหมดเลย
ถ้าแถวแถวกรุงเทพมันไปที่ไหน
อ๋อ อุ้ยแล้วตอนไปแข่งที่บุรีรัมย์ไปดูปะ
ก็ไปบางแมตช์ค่ะ
ยอดโอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับเราไปลองดูแบงคอก เฮ้ยมีห้อง VIP ด้วยนะ
เข้าได้ไหม
อันนี้เป็นห้อง VIP นะ แต่สิ่งที่แตกต่างจากที่แบบทั้งสนามหนองบัวพิชแล้วก็ที่ไหนที่เราไปดูมา
บางมดอ่ะ
Bangkok FC
เขาจะมีแผนกที่แบบไปทำซ่อมสนามใช่ไหม แต่ U23 ไม่มีแผนก
ใช่ใช่ใช่
อันนี้
แบบคอยเช็ค
เอางี้เราไปนั่งจุดที่ไกลที่สุดที่เขาจัดไว้ให้เอาไหม
บนนู่น บนนู่นนะ
สู้ได้สู้ได้ สู้ได้ สวยนะ
ดูกว้างขวาง
คือถ้าให้เปรียบง่ายๆมันเหมือนสนามราชมังย่อส่วน
ใช่ใช่เลย ผมจำได้เหมือนมุมที่
ใช่ไหม เข็มจำได้ปะ
ไปนั่งตรงนั้นอ่ะ
คือสนามราชมังจะมี3ชั้นแต่เนี้ยมีแค่ชั้นเดียวลองนึกภาพสนามแบบนี้ที่มี3ชั้นใต้แล่น
<laughs>
ใต้แล่น
ไม่ใช่
ลองขึ้นไปแบบจุดสูงสุดดิ
เออ
ไปดูมุมมองจุดสูงสุด
ระวังเข็ม
อันนี้คือในมุมมองถ้าสนามนี้เต็มจริงๆแล้วเพื่อนๆอยู่ในจุดที่แบบสูงที่สุดของสนามลองดูมุมมอง
เฮ้ยแต่ผมว่าดีกว่า
แล้วมึงว่าไง
มึงว่าไงก็ว่าไง เฮ้ยแต่มุมดีกว่า
มันเห็นเกมทั้งหมดไง
ใช่
feel แบบดูในทีวีปะ
ว่าเห็นแบบ
เหมือนดูในทีวีอยู่นะ
ดูแบบกว้างขวาง
อยากลองไปนั่งดูตรงแบบนักข่าวไหม
เดินดีๆนะ
เดี๋ยวผมพาไปดูมุมนักข่าวเฮ้ยตรงที่เรานั่งไม่ได้สูงสุดด้วยเขม
ตรงนี้สูงสุดนี่
ตรงนี้สูงสุด ตรงนี้สูงสุดและตรงกลางสุด
นี่เราต้องขยับไปในสุดเลย
นี่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปนั่งตรงจุดที่สูงสุดและตรงกลางที่สุดนะนี่ ตรงนี้ตรงกลางที่สุด เนี่ยตรงนี้ตรงกลางที่สุด
โอเคกลางจริง
กลางวะ
กลางจริง
ตรงนี้ตรงกลางที่สุด อันนี้กล้องจับกล้องถ่ายทอดสดแล้ว
เออ
อยากไปนั่งที่สำนักข่าวไหมเดี๋ยวพี่พาไปนั่งสำนักข่าวเนี่ย ไปนั่งสำนักข่าว ตรงนี้จะเป็นที่นั่งสำนักข่าวเวลาแบบเขามาทำข่าว เขาจะนั่งตรงนี้แล้วมี MacBook เครื่องหนึ่งหรือโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งตั้งไว้เสียบปลั๊กนี่ปึ้งแล้วเขาก็จะแบบคอยรายงานเกมว่าเกมเป็นยังไง1 2 3 4นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆแบบ
แบบ real time
real time เลยผมไม่รู้นะนี่ยังไม่ได้แบบมีข้อมูลผมไม่รู้ว่าเขาลิงก์กับตากล้องที่อยู่ข้างล่างแล้วขึ้นมาข้างบนหรือเปล่า เดี๋ยวผมไปหาคำตอบให้ในคลิปหน้าๆถัดไปแล้วกัน นั่นแหละทุกคนก็ประมาณนี้เท่าที่แบบเราได้ไปทะลุทะลวงในสนามนี้ได้ในวันที่แบบเป็น U23 ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่เราได้มาเจอในการสุ่มดูฟุตบอลของเรา
ใช่ใช่
เฮ้ยก็สนุกนะแบบคือใน U23 บางทีมันไม่ใช่แบบมีแค่เด็กเสมอไปมันไม่ใช่มีแบบเยาวชนเสมอไปแต่ว่าบางทียังมีแบบตัวหลักในทีมชุดใหญ่ที่เขาได้ลงมาเรียกความฟิตและเขาได้ลงมาแบบ เพิ่มโอกาสในการลงเป็น11ตัวจริงในทีมชุดใหญ่ ให้เราได้ชมกัน นี่ก็เป็นแบบ อีกหนึ่งแมตช์ที่แบบอุ้ยคุณภาพนะ
คุณภาพคุณภาพเลย
ผมให้คำว่าคุณภาพเลยชอบมากเกมก็ค่อนข้างดีเลยเนี่ยเอาแล้ว ลูกนี้เอาแล้วไปแล้วโอ้โห
ไอ้เหี้ยอยากไปบรรยากาศที่เขาตีกลองอ่ะบอส
ได้เดี๋ยวเราจะทิ้งทวนกันด้วยบรรยากาศที่กองเชียร์เจ้าบ้านตีกลองกัน
กองเชียร์ hardcore ของจริง
พูดถึงเดือดอยู่นะ อยู่ใกล้ๆกองมันแบบฮึกเหิมนะ
เดือด
เฮ้ย เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว ได้ใช่ อย่าบอกคนเดือดสนามแรกปะเนี่ย
เอ้าก็กูไม่เคยดู
อ๋อ
บอกให้มาดูกับผมหรือไม่ดูคลิปผมบ่อยๆ
โอ้
จะได้รู้ว่า เป็นยังไง
เขาดุดันดีเฮียตกใจไง
เจอกันคลิปหน้าจะไปที่ไหนเดี๋ยวไปสุ่มกันอีกแต่ที่ไม่เหมือนกันจริงที่นี่ไม่มีอะไรกินนะ
พ่อกันแน่ เออหรือว่าเป็นU23แล้วก็เลยไม่มี
ไม่รู้อ่ะที่นี่ไม่มีแบบโซน
แต่ควรมีนะ
food court เลยคลิปใหม่มาทุกวันอาทิตย์นะคลิปสุ่มดูฟุตบอลมาทุกวันอาทิตย์จนกว่าเพื่อนๆจะเบื่อกันอ่ะ
ไม่เบื่อหรอกไม่เบื่อหรอก
เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย